ในข้อที่ 10 นะครับก็บอกว่ารูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีอัตราส่วนความยาวทั้ง3ด้านเป็น3ต่อ4ต่อ5นะ ด้านที่1ยาว3ส่วนนะด้านที่2ยาว4ส่วนด้านที่3ยาว5ส่วน สมมุติว่าประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นด้านที่1นะครับ ด้านที่1ความยาวของมันเป็น3ส่วน ด้านที่2ความยาวของมันเป็น4ส่วน แล้วก็ด้านที่3ความยาวของมันเป็น5ส่วน มันบอกว่ามีความยาวรอบรูป36เซน ความยาวรอบรูปนี่เป็นค่าจริง ดังนั้นเราต้องเปลี่ยน3ส่วน4ส่วน5ส่วนตรงนี้ให้มันกลายเป็นความยาวจริงขึ้นมาก่อน เราก็เลยไปสมมุติครับว่า1ส่วนนั้นคิดเป็นความยาวจริง x เซน นะครับเราก็สมมุติเนาะ สมมุติให้ความยาว1ส่วน เท่ากับ x เซนติเมตร เพราะฉะนั้นความยาวจริงของด้านที่1ซึ่งเท่ากับ3ส่วนเนี่ยก็จะเป็น 3x เซนติเมตร ด้านที่2 4ส่วน1ส่วนคือ x เซน4ส่วนก็จะเป็น 4x เซน ด้านที่3 5ส่วน1ส่วนคือ x เซน5ส่วนก็จะเป็น 5x เซนติเมตร ความยาวรอบรูปเท่ากับ36เซนความยาวรอบรูปก็เกิดจากความยาว3ด้านรวมกัน นะ จากความยาวรอบรูป เท่ากับ36เซนติเมตร ก็เกิดมาจากความยาวด้านที่1บวกความยาวด้านที่2บวกความยาวด้านที่3นะ เท่ากับ36เซน งงๆตรงไหนไหมครับ แทนที่ลงไปเนาะความยาวด้านที่1 3x เซนติเมตร บวกกับความยาวด้านที่2 4x เซนติเมตรบวกกับความยาวด้านที่3 5x เซนติเมตร รวมกันแล้วเท่ากับ36เซนติเมตรนะ อันนี้รวมกันก็ 12x เซนติเมตรเท่ากับ36เซนติเมตร งั้น x ก็จะเท่ากับ36หารด้วย12ก็จะได้3มีหน่วยเป็นเซนติเมตร นะ เมื่อเรารู้ว่า x เป็น3เราก็จะคำนวณย้อนกลับมาได้แล้วว่าด้านที่1ยาวเท่าไหร่ด้านที่2ยาวเท่าไหร่ด้านที่3ยาวเท่าไหร่ โอเคนะ ด้านที่1จะยาวเท่ากับ 3x เซนติเมตร ก็3คูณกับค่า x ค่า x คือ3ก็จะได้9เซน ด้านที่2จะยาว 4x เซนติเมตร4คูณกับค่า x ค่า x คือ3ก็เป็น12เซนติเมตร ด้านที่3จะยาวเท่ากับ 5x เซนติเมตร5คูณกับค่า x คือ3ก็15เซนทีนี้ก็ ไปดูตัวเลือกนะครับ นะคำถามถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับ มาดูกัน พิจารณาดูกัน มีด้านหนึ่งยาว5เซนถูกไหม มีด้านหนึ่งยาว5เซนถูกหรือไม่ถูก ถูกหรือไม่ถูก ไม่ถูก ไม่มีสักด้านที่ยาว5เซน ด้านที่ยาวที่สุดยาว16เซนถูกไหม ไม่ถูก มีด้าน2ด้านที่มีความยาวต่างกัน5เซน ไม่ถูก ไม่มีแม้แต่คู่เดียวที่ความยาวต่างกัน5เซน มี2ด้านที่ความยาวรวมกันได้27ถูก12กับ15